อ่ะ ช่วยยิงอยู่
ดูแต่อย่าง
ระเบิดช้าด้วยโอ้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 ย
เฮ้ย ยิงระเบิดได้ด้วยว่ะ
หมวกอีกแล้ว
ยิง
โอ้
โอเค
โอ๊ยโซล่า
ตอนร้านนี้มันมีโชคกับของอะไรแบบนี้เนาะ
โซล่าไม่มีแต่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
หมวก
โอ้โหดูบ้านดิ โอ้โห
อะไรวะเนี่ย
มชิมชิสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะอยู่ Gibpuri และโซล่าจังโทริโทริคุงนะคะในเกม Minecraft Lucky Bottle นั่นเองนะคะเย้ ก็อันนี้นะคะเป็น Lucky Block Map ใหม่เรียกอะไรดีนะ Lucky Block บนใหม่ ที่พี่กิฟจะเอามานะคะโดยใช้ประยุกต์เอาจาก Lucky Block ระเบิดขวดนั่นเองนะคะโดยที่กติกาของรอบนี้นะที่พี่กิฟคิดขึ้นมาก็คือให้ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองคนนะคะใช้ Lucky Block สุ่มของออกมาจนกว่าขวดจะแตกนะคะโดยแต่ละขวดจะมี Lucky Block ทั้งหมดขวดละ10อันค่ะแต่ถ้าเราใช้ Lucky Block ครบแล้ว10อันนะแล้วขวดไม่ระเบิดนะคะให้เราข้ามขวดนี้ไปเลย แล้วโดยห้ามย้อนกลับมาขวดเดิมนะแล้วก็ ถ้า เราใช้แล้วมันเหลือสมมุติเราใช้แค่อันเดียวแล้วมันเหลือค่ะให้เราไปที่ขวดต่อไปแล้วก็เอา Lucky Block อันเก่าใส่ Ender Chest เอาไว้นะคะก่อนจะเข้าไปเปิดขวดใหม่โอเคไหม
ไม่
ที
อะไรนะอยากจะขออีกทีได้ไหมยาวจะตายแกจะบ้าเหรอ
โอ้ยขออีกที
<laughs> โดยเราจะมีเกณฑ์การให้คะแนนทั้งหมด3คะแนนนะคะวิธีให้คะแนนการตัดสินแรกคือคนที่เปิดขวดระเบิดขวดทำขวดแตกได้มากที่สุดนะคะ1คะแนนแล้วก็คนที่เหลือ Lucky Block มากที่สุดอีก1คะแนนแล้วก็คนที่ชนะใน Kill Battle นะคะโดยที่เอาของที่ได้จาก Lucky Block มาใส่แข่งกันฆ่ากันเองนั่นเองนะคะก็จะได้อีก1 คะแนน
มีคนผิดกติกาผมโดนทำร้ายอ่ะ
ถ้าดื้อมากฉันจะยิงทิ้งนะรู้เปล่า
แล้วนี่อะไรเนี่ย
โอ้โห
ฉันมีปืนฉีดน้ำไม่เจ็บหรอกโซละไม่เจ็บหรอกโซละ
อะไร
ไม่เจ็บหรอกโซละ
โอ้ ไม่เจ็บหรอกจะตาย
ไม่ถึงเจ็บเนี่ยไม่ต้องเจ็บยังไม่เจ็บก็ตายแล้วสละเข้าใจปะ
ใช่ไม่เจ็บหรอกไม่ทันเจ็บก็ตายแล้วโซละมันสุดยอดมาก
และ
คือจะใน Lucky Block ที่เราให้ไปนะคะจะมีของวิเศษแบบนี้อยู่นะก็ถ้าสุ่มออกมาแล้วได้ของดีๆแล้วก็จะอาจจะมีโอกาสชนะใน Kill Battle นั่นเองนะคะโอเค แต่ละคนเลือกสีเลยค่ะเอาสีอะไร
โซละเธอถืออีกทีหนึ่ง
อ่ะถือ
เป็นมุกที่เราไม่เล่นมานานแล้วโซละ
อะไร
นี่มันปืนใหญ่นีโออาร์มสตรองไซโคเจ็ตอาร์มสตรองไม่ใช่เหรอ
โอ้เล่นของยากเหมือนกัน
โอ้ย
เล่นของยากจนหายไปเลย
เป็นไงมันปิวด้วยนะมันปิวอ่ะมันปิวไกลมากเลยโอเค
อ่ะจุดสตาร์ทอยู่ไหน
จุดสตาร์ทอยู่ตรงนี้นี่อันนี้คือขวดแรกค่ะพวกคุณเลือกสีประจำขวดของคุณได้เลยโดยที่ Gibpuri จะเป็น
มันต่างกันเหรอ
ต่างกันดิก็สีฟ้านี่สีดำมันดูไม่ออกไงตาบอดสีเหรอ
ให้พก TNT ไปกล่องหน้าเลยใช่ไหม
โอ้
TNT ตีได้เลยนะคะมันเป็นจริงๆมันอันนั้นไอ้ TNT น่ะมันคือ Lucky Block นะมันเป็น
ฮะ
Lucky Block Bomb เป็น Lucky Block พิเศษค่ะวางตรงจุดที่เป็นไอ้นี่เลยแล้วค่อยๆทุบทีละทีละทุบไปได้เรื่อยๆเลยทุบเร็วๆก็ได้นะ
อ่ะทุบแล้วนะ
ทุบไปได้เลย
ดอกไม้
โอ้กอง TNT เต็มเลย
โอ้
โอ้โห
ตัวเอียงวะนี่
โอ้พี่โทริ
ไม่รู้เอาไว้ไม่รู้ว่ามาทำไมแต่เอาไว้ก่อน
โอ้โหดาบจ้า อ๋อ
แล้วฉันจะวาง
เอ้ย
อันนี้
ไงเนี่ย
นกขวดแตก
นับว่าได้แล้วใช่ไหมอันนี้นับว่าได้ใช่ไหม
ใช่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  ใช่แล้วนก
ทำไมมันมีแต่ TNT เนี่ย
เฮลเฮล
เฮ้ยโทล่า
เฮล
อะไรวะ
อะไรเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
โอ้ย
อะไรวะเนี่ย
จะตาย
นกตายไปนกตายไหม
นี่มันอะไรเนี่ย
จะตายแล้ว
โอ้โหนกโซล่า
อ่า สลา
โอ้ มีคนตาย
โอ้โอ้
มีคนตายโอ้
โอ้เหลือหัวใจอันเดียว
ขวดที่สอง มาโซล่าแม่งเปิดมาได้
ขอใช้ของอันนี้บ้าง
TNT ยักษ์
โอ้อะไรไม่รู้
เปิดไปอย่าลืมเอาอันเก่าเก็บก่อนนะเก็บไป
โอ้
Ender Chest เนี่ยเอ้ย
โอ้โอ้อันนี้อะไรอีกเนี่ย
นกได้แล้วนกได้แล้ว
อ๋อไก่ไก่ไก่
โอ้เดี๋ยวปิดฝนให้ปิดฝนให้ เอาเฮ้ย
โอ้ ยก็ว่าอยู่โอ้ย ตายตาย
อีโซล่าใครทำอะไรอ่ะ
ผมเอง
นกเหรอ
นับว่าชนะไหม
ไม่ได้
อะไรวะเนี่ยเละเทะไปหมดแล้ว
ชนะ มันไม่ได้ชนะนะแต่มันขวดนั้นถือระเบิดไงนก
นี่มันหายนะ
ขวดต่อไปนก
มันระเบิดทีเดียวสองขวดเลยเนี่ยใช่ปะ
หายนะไปหลายขวดเลยเนี่ย
ไม่สองโซล่าก็แตกอยู่แล้วเหมือนกันเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอฉันเห็นแวบๆมา
ไม่รู้แต่นี่
คือมันมีเชื้อไฟอยู่ไงเธอต้องอย่าลืมมีเชื้อไฟอยู่นั่นนะอันหนึ่งอันเริ่มเลย
ไอแรงระเบิดอ่ะมันของโซล่านะ TNT ยักษ์มันของโซล่า
ใช่คือของผมมันระเบิดส่วนหนึ่งไง
อะ โซล่า
แล้วดูแบบดูสภาพแมปสิ
เปิด คิ ดซะว่าอันนี้ไม่ได้แตกไม่ได้แตกไม่ได้แตกเข้าใจว่าไม่ได้แตก
แหละ
ต้องการไหม อ้าว
อะไรเธอ
มันไม่ระเบิดโอ้ย
อ้าวสวัสดีครับ ถอยไปหน่อยครับ
ถ้าฉันฆ่า
โน โน
เฮ้ย
สภาพแกไม่ต่างจากฉันเลยนะ
โซล่าเกิดอะไรขึ้นนะเมื่อกี้
แกตายอันนี้อันสุดท้ายแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ยังมีฝั่งซ้ายนะโอ้โห
ยังมีอีกเหรอ
อย่าลืมเอาของเก่าเก็บนะคะแล้วก็เปิดของใหม่นะคะแล้วเดี๋ยวจะมาวัดกันนะคะว่ายังไงคะ
ตุ่มตุ่มตุ่ม
เฮ้ย ได้อะไรวะไม่ได้
จะเกาะจะเกาะ
ไก่ไก่
จะเกาะ
ไก่ไก่กับระเบิดอะไรวะเนี่ย
จะเกาะ อ้าว
โอเคนกขวดแตกละนก
ถ้ามันให้ของที่ช่วยให้ระเบิดนี่มันไม่นับใช่ไหมมันต้องระเบิดเองนะ
ใช่ใช่ต้องระเบิดเองแล้วก็ของที่ดีๆของแร่ๆอย่างเช่นของที่ตีแรงของที่อะไรอย่างเงี้ย
ต้องระเบิดเอง โดยฉันเป็นต้น
สวัสดีครับ
เก็บไว้ด้วยนะเผื่อตอนท้ายด้วยถ้วยท้ายด้วยนะพวกนาย
โอ้
ตรงนู้นต่อเลยใช่ไหมอีกสองขวด
ใช่ของขวดดำนะไม่เธอมีหลายขวด
ชิหายละ
โอ้
โซล่า
หายแล้วไม่ drop เลย
โซล่า
ชิหายแล้วไม่ drop เลย
ทำไมเนี่ย
ขอใส่กรอกก่อนแล้วกัน
นกล้อโซล่าแป๊บหนึ่งนะโซล่าตีไม่แตกเลย
ชิหายแล้ว ไม่อดแล้วล่ะ
หมดเลยเหรอหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วไม่เหลืออะไร
มันจบแล้วโซละ
ขวดที่โซล่ามีขวดที่เปิดไม่ออกเลยว่ะ
โอ้ถัง
อะไร
ฉัน
TNT
นกมา
ว่า
อันนี้มาทำอะไร
ก่ อนอื่นจะต้องทิ้ง
โอ้ชุดเกาะอาศัยก็ได้อะ
แม่มดแม่มด
นะ
โอ๊ย
เอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยทำไมเป็นงั้นอ่ะ
กดผิด
ดาบ TNT
ไอ้โทลี่
ไม่รู้อ่ะงั้นใช้
สวัสดี
โซล่า
โอ้
โอ้ยทำไมกูโดนด้วย
เอาโทริตายเหรอโทริ
ทำไมฉันถึงโดนด้วยเฮ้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 ย
ตายโทริตาย
ไม่ตาย
ทำไมไม่ตายวะ
ผมไม่ตาย
โห
รอโซล่าแป๊บนึงนกรอโซล่าแป๊บนึง
อะไร
เคลียร์
เป็น
เนี่ย
พื้นที่ก่อน
กำลังใจให้โซล่าก่อน
ได้แต่อะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวโซล่าก็ตายไม่ต้องห่วง
โซล่าสู้โซล่าสู้
โอ้โห อะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> แต่ละอย่าง อ้าว
ทำไมนายทิ้งเอาขยะใส่กล่องไว้ก็ได้นะนาย
ไม่ปล้นตูใช่ไหม ขับงี้มันปล้นใช่ไหมอ่ะ
นกอย่าไปแย่งงั้น
ยังไงฉันก็ชนะนายอยู่แล้วสลับ
โซล่าสู้โอ้
หน้านี้
ไม่เกี่ยว
โซล่าเมื่อกี้เปิดปุ๊บตูมเลยโซล่า
ไม่เกี่ยว
ที่ธรรมดาขอดีกว่ามั้ง
จริงๆเนี่ยเมื่อกี้นกไม่ได้ด้วยเนี่ยต้องแก้เลยต้องให้นกเพิ่มอีกหนึ่งขวด
เอ๋
ถ้านกไปตีขวดตัวเองอ่ะ
ก็ได้ก็ได้ ก็ไม่ได้ตั้งใจ
น่าคลิกจังเลย
โอ้ระเบิด
คลิกเลยโซล่า
โอเค
เฮ้ยโชคดีว่ะแต่ขวดหายเลยโซล่าได้ยัง
ดีแล้ว มันก็ต้องให้ขวดหายไม่ใช่เหรอ
โซล่าแป๊บนึงรอก่อนรอละรอก่อน
จะมองไม่เห็นเว้ย
นี่ไง
โอ้โหโอ้โห
อันนี้เรียกซวยใช่ไหม
งานนี้โคเดโอ๊ย
นี่อะไร นี่มันอะไร
มันสวยกับฉันด้วยดิวะ
เดี๋ยวนะ
ขยะ
แตกยัง
ทิ้งขยะอยู่
ไม่แตกครับ
แตกยากจริงเลยเนี่ยทำไมแตกยากจังเลยอะคะโทริหมดแล้วเหรอ
ไม่แตก หมดแล้วแล้วก็ติดขอ
หมดแล้วขวดไม่แตกหนึ่งขวด
นมหน่อยได้ไหมขอนมหน่อย
โอ้ย
ถ้าได้อุปกรณ์เทพๆก็ใส่ไว้เลยนะจ๊ะ ปิ้ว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 เฮ้ย
เออ
โอ๊ยอะไร
อะไรอะไร
อันนี้นับไหมนับไหมนับแหละ
เหรอ
ต้องนับ
อ้าวไม่เห็นแล้วด้วย
ไม่ขอเข้าไปแล้วกัน
โอ้โห อะไรนะนก
อันนี้นับไหมนับแหละต้องนับแหละ
อะไร ไหนอะ
อะไรวะ
เนี่ยดูพื้นเนี่ย
โหขวดยังไม่แตกเลยมันโดนแค่ฐาน
ก้นขวดแตกไม่นับเหรอ
นับฐานไม่ไอ้นับขวดไม่ได้นับฐานอย่างนี้ได้
อันนี้ถือว่าแตกแล้วถือว่าแตกแล้ว
ทุเรศแล้วผมก็เสียลัคกี้ไปอันนึงเนี่ยนะ
เมื่อกี้ไม่เมื่อกี้เนี้ยทองมันตกลงมาทำขวดเป็นรู
ใช่เธอโง่ไง อันนี้คือขวดสุดท้ายค่ะอ่ะโทรี่เปิดก่อนเลย
อ๋อ
โซล่าใจเย็นๆนะโซล่าขอดูโทรี่หน่อย
ทำไมขวดนี้มันมีรูอีกแล้วเนี่ย
อุ้ย
มันเริ่มบึ้มบึ้มอะแบบนี้เลยตุ้มตุ้มตุ้มแบบนี้เลย
เฮ้ย ไม่ตายว่ะ
โอ้ย ทุเรศโอ้โหโอ้โห
อะไรนะ
ทีพีผมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ทีพี
ทีเธอไม่เป็นอะ
เต็มเลย
โซล่ากับโทริเปิดไม่ได้คนละ1ขวดเท่าๆกันใช่ไหม
เออ
อืม
น่าจะ
ใช่
โอเคแต่ว่าของโทริต้องมาเปิดขวดนี้ซ่อมเพราะว่ามีขวดนึงที่เธอตีพลาดไปใช้ขวดนี้แต่อย่างนั้นฉันนับคะแนนให้แล้วว่าขวดนี้เธอไม่ได้คะแนนไปแล้วโอเคไหม
อย่างนั้น เอ
อ่า
โทริไหม
อ
ขวดนี้
เออลงไงวะ
ซ่อมที่เมื่อกี้เธอเผลอไปตีขวดตัวเองเดี๋ยวน้องหาว่าพี่โทริโกงพี่โซล่า
อ้าว
อันหนึ่งนะห้าขวด
ห้าอัน ห้า
เอ้ยห้าอัน
อัน เนี่ยปิ้ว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 
<laughs> อันหนึ่ง
อุ้ย
นี่
ถือว่าได้เลย
ไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละของดี
เออ
โอเค มาเดี๋ยวเราจะมาตัดสินคะแนนกันนะฮะเอาของจากในกล่อง
ไม่ระเบิดว่ะ
Ender Chest ที่ในรวบรวมได้ทั้งหมดฮะเอาเฉพาะ Ender เอาเฉพาะ Lucky Block นะใส่เข้าไปในกล่องของแต่ละคนเลย คะแนนเปิดขวดอะพวกนายเสมอกันเข้าใจปะเพราะนายสองคนต่างก็เปิดขวดไม่ได้คนละ1ขวดคะแนนเท่ากันเสมอ
เสมอ
ของนกมีแค่นี้เหรอของโซล่าล่ะ31 บวก 24ได้เท่าไหร่โซล่านับให้เราดิ
เอาให้ฉันนับอีกกระทุก
นับ
โอ้ย
ให้เราหน่อย
กรรมการไม่ทำงานเลยได้ 50ได้55
61ของผม <laughs> เขาชนะ
โทริโชคดีกว่าของโซล่าเปิดปุ๊บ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 นานไง แปลว่าคะแนนที่2โทริชนะแล้วก็เหลือคะแนนที่3ก็คือคะแนน battle นะคะ battle
เอาจริง
คะแนนต่อสู้กันเราจะต่อสู้กันท่ามกลางสายฝนหรือเราจะปิดฝนดี
อืม
อ่า
บรรยากาศดีดี
เดี๋ยวปิดฝนให้
อ่า
โอเคนายเตรียมของเรียบร้อยแล้วนะนายแน่นะว่านายจะใส่เซตนี้อาวุธล่ะ
เออ แล้ว ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวก็เห็น
โอเคโทรี่พร้อมแล้วนะ
พร้อม
โอเคพร้อมไหมนะ1 2 3เริ่มได้แล้วโอ้โห
โอ้โห โอ้โห เอาชนะไปเถอะขนาดเนี้ย ไหน ไป
โอ้โห
<laughs> จะเอาชนะยังไงฮะจะชนะยังไงไอเนี่ย
ก็คนมันเปิดได้
แกมันไอชั่ว
เอาถ้าอย่างเงี้ยก็จะเป็น
ใครมันสั่งสอนโอ้ย
โอ๊ย เราจะสรุปให้ฟังนะคะก็คือตอนนี้คะแนนของโทริ1คะแนนโทริได้1คะแนนเรื่อง Lucky Block นะส่วนโซลัสได้1คะแนนเรื่องKill Battle นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ต้องตัดสินกันด้วยคะแนนที่เหลือคือเอา Lucky Block ที่เหลือทั้งหมดเอาเฉพาะ Lucky Block TNT ฮะ เปิดเฉพาะอันนั้น
อ่า
TNT อ่ะ
แล้วเราก็หาของแล้วเดี๋ยวตัดสินกันใหม่ เราถือ
ฮะ
เปิดที่นี่จะดีเหรอเดี๋ยวก็เละหรอก
เปิดออกมา เปิดตรงข้างล่างก็ได้เปิดเลย เปิดแค่นี้เปิดจนกว่าจะหมดอ่ะแล้วก็ลองไปคิดกันเอาเองว่า
ระยะ วัด
เราจะเอาอะไรมาสู้หรืออะไรป้องกัน
โอ้โหเอาไอ้นี่ไปสู้กับโซล่าได้ไหมดูทั้งตัวมัน เกือบตาย
มาตี ที่ยิงมันไม่ตายด้วยอ่ะโอ้
โอ้
มีอะไร
โห
ยแกเป็น
แลกไหม
อึดจัง
ใคร
เฮ้ยดูของแรกอยู่
<laughs> โทษที อ่ะช่วยยิงอยู่
ดูแต่อย่าง
ระเบิดม้าด้วยโอ้ยอุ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 ้ย
เฮ้ย ยิงระเบิดได้ด้วยว่ะ ยิงระเบิดปิวได้
อันนี้คืออะไรเอาหมวก
ยิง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 
อีกแล้ว
โอ้
โอเค
โอ้ยโซล่า
ตอนร้านนี้มันมีโชคของอะไรแบบนี้เนาะ
โซล่าไม่มีแต่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
หมวก
โอ้โหดูบ้านดิ โอ้โห
อะไรวะเนี่ยโอ้โห
โอ้ผมขอซื้อของหน่อยครับ
ที่ขุดไม่มี
โอ้
ไม่ได้
มี
จบแล้ว
น้อยมากเลยอะนะ
โอ๊ย
เฮ้ย ของใครเนี่ย
วัด ของใครลามมาโดนผม
เฮ้ยโซล่า ในเจออะไรบ้างไหม
ไหนปืนไหน ปืนโอ้ไม่ใช่ปืนละโอ๊ย
หมดแล้ว
ผมก็หมดละ ไหนปืน
เลือกชุดเกาะกันเอาเองแล้วดวลกันอีกใหม่อีกตาหนึ่ง
เดี๋ยวจะบอกว่าตูมีปืนสองกระบอก
โอ้โห
ดู DM ครับ ผมต้องการความเท่าเทียมทางอาวุธ ในขณะที่ผมใช้ดาบ
<laughs> มันเป็นดวงของเธอเองเรามาดูกันนะคะว่าคะแนนพิเศษโทริจะสามารถเอาชนะโซลาได้ไหมตอนนี้นะคะสุดยอดอาวุธของโซระนะคะกับชุดสุดยอดชุดเกราะของโทรินะคะถ้าดวลกันใครจะชนะนะคะ
เอามาทำไมวะเนี่ย
ผืนใหญ่นี่มันโปรเซสโคเจ็ตอัพสตอ
เอ้ยน้องก็คิดว่าเธออาจจะชนะก็ได้นะชุดเกราะเธอแบบอาจจะเกร่งแกร่งมากอะไรเงี้ย
โดยปกติชุดเกราะมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะถ้าเกิดมันยิงโดนรัวๆขนาดเนี้ย
เธอต้องเข้ามาชิดตัวโซล่าให้ได้แล้วก็ฟาดหัวโซล่าให้ได้ไงก็แต่ก็เธอชนะโซล่าต้องยิงสกัดเนอะโอเคพร้อมยัง
เออ
เดี๋ยวนะมา3 2 1 go go แล้วแล้วแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงมือฉีดน้ำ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 
จะหนีไปไหนมันจะหนีไปไหนไปไหน
ปิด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 โอ้ โอ้ไม่ตัดเออเออเออ
เฮ้ย ฮะฮะฮะ อ้าวอ้าว
เปิดตาย
อ้าว
โดนไฟตาย
โซล่าไม่เป็นไรตายนะ
โดนไฟตายไฟเผาตาย
โดนไฟตัด
อันนี้เดี๋ยวฉันจะพาไปสู้ที่อื่น
มีการพาไปสู้ที่อื่นด้วยนะสังเวียนแมตช์สุดท้ายใช่ไหม
สังเวียนแมตช์สุดท้ายอาจจะต้องยิ่งใหญ่หน่อยเดี๋ยวโทริจะโกงไปโซล่าจะเอาชนะโทริไม่ได้ได้ยังไงแฟนคลับโซล่าร้องไห้กันหมดพอดี เดี๋ยวนะขอ set spawn ก่อนโอเคพร้อมยังสุดยอด การตัดสินระหว่างสุดยอดอาวุธและสุดยอดชุดเกราะ ครั้งที่3ครั้งสุดท้าย เริ่มได
หลาย้ครั้งเหลือเกินหลายครั้งเหลือเกิน
โซล่าจะไม่ได้สักทีเลยเหรอ โซล่านายต้องฆ่านกให้ได้สิสักครั้งนึงก็ยังดีโซล่าฆ่านกให้เราหน่อยโซล่า
วิ่งเดินหนีดูเดินหนี
โซล่าฆ่านกสิฆ่านก
แกจะหนีไปไหน
ฆ่านกให้ตาย
กลับมานี่แหละไอ้ลามไอ้ลามไอ้ลาม
โอ้
ฆ่านก
ไอ้ลาม
โอ้โห โอ้โหนก
ไปไปลาม
โอ้ยขอบคุณที่ทำให้ปิวขอบคุณที่ทำให้ปิว
โซล่าบอกว่า เอาว่ายังไงต่อโอ้โหดูนกซิกแซกมาซิกแซกมาแล้ว
ไอ้ลาม
นก ไม่หนี โซล่า
เอ้ย
โอ้
ใครจะชนะเนี่ยโอ้โหโซล่ามีการเปลี่ยนอาวุธแบบกระทันหันนะฮะโอ้โหยิงโดนสลามที่โผล่เข้ามาในเฟรมนะโอ้โห
คือเหมือนยิง
จังหวะนี้ยังไงต่อยังไงต่อ
มันคือยิงไม่โดนหรือว่าโดนแต่ไม่เจ็บ
โดนแต่ชุดเกราะนี้มันเอาค่าอาหารมาเป็นแทนนั่นไงแทนเกราะแต่ค่าอาหารมันยังรีเรื่อยๆอ่ะ
โอ้
แล้วมันไม่กระเด็นด้วยนะโดนไป
โซล่า
ไปตายอีกทีดิตาย
เราจะฆ่านกให้ตายโซล่าสู้สู้
อีกที ตายอิสระฉันอุตส่าห์ไม่ใช้ดาบปฏิเมธแล้วนะ
โซล่าโซล่า
โอ้โอ้อะไรเนี่ย
โซล่า
โอ้
โซล่าโอ๊ยทำไมลมปิวด้วย
ไม่ตายนี่
แอะ
สรุปคืออาวุธนกไม่เท่าไหร่แต่
ปืนมันก็ มี
ชุดเกราะนกนี่เทพมากใช่ไหม
ใช่คือชุดเกราะมันเทพมากแต่โดยรวมคือ ลำบากเพราะค่าอาหารจะหมดแล้ว เหลือ3 ขีดแล้ว
ชุดเกราะนกเป็นยังไงวะขอดูหน่อยดิ
ม
ไหนวะ
ส่วน
ันมี
เนี่ย
ไหนเหรอ
healing factor ในตัวมันทั้งตัวเลย
ชุดเกราะมี healing factor เหรอ
เอาตามจริงนะ ไอ้
โอ้ย
อาบ
เอ้าแล้วมันระเบิดอ่ะชุดเกราะนกหายไปแล้ว โอ้โหไหนนะดูดิ อุ๊ยเรามองไม่เห็นเพราะเราเป็นไอ้นี่อยู่นี่หว่าเกมโหมดก่อนอ๋อ
เรียงกันอัพเลย
เลือดนกมี3 แถวว่ะโซละ
<laughs> น่าจะยิงไงให้หมด ไหนจะมันใช้จะไหนมันจะใช้ค่าอาหารแทนนั่นอีก
นะ
ไอ้ส่วนที่ใช้ค่าอาหาร
มันจะกับอมตะไงงั้น
โซละ
น่าจะเป็นเสื้อผ้า
อยู่ไหน อยู่ไหน
โทริอันนี้ไปอะ
ทับปิวทีเดียวจะเป็นยังไง
ตายตายกูบอกว่าตาย
<laughs>
โซละ มันเสร็จสิ้นภารกิจของมันละ
อะไรวะ มันดาบเล่มเดียวกันกับที่ตูมีน skill เหมือนจะ โอ้มี skill คำว่า lucky ด้วย lucky บวก100กับ lucky บวก0ให้ตาย
รู้ไหมว่าฉันไปเจอแล้วฉันก็เดินผ่านมา
ฮะ
ใครทำตกไว้
<laughs> ของนาย
ไม่จะมีครบ2อันอยู่เลยนะ
ไม่ดาบอันเนี้ยของนายนายทำตกครั้งแรกแล้วนายก็ไม่ได้หยิบไป
ฮะกูโดนระเบิดอย่างเดียวเลยแล้วมากกว่า โอ้ยบ้า มันขโมยตรงไหน
<laughs> ก็นายไม่เอาอ่ะนายไม่สนใจโอ้ย
ไม่เอาอะไรแล้วก็กดไม่เก็บจะเก็บก่อนมันเรียกปล้นกันชัด
ไป อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ฉัน
โอ้ยิ่งใหญ่เหลือเกินความวอดวายนี่คืออะไรกันเฮ้ย บังอะอย่างนี้นะ อย่างนี้ก็ได้อะ โอเคนะคะในที่สุดนะคะ Minecraft Lucky Bottle นะคะก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะโดยผู้ชนะก็คือโทรี่นั่นเองที่ได้คะแนน2-1นะคะ ไปตัดสินกันที่
น้องเป็นขี้หน้าผมชนะหรือยังเนี่ย
รอบแถมครั้งสุดท้ายอะไรยะ
น้องเป็นขี้หน้าผมชนะเอง
ขนาดพี่เนี่ยแอบจะทำแอบจะแข่งต่อเพื่อให้โทริแพ้เนี่ยปรากฏโซล่าได้แพ้อะไรของโซล่าวะเนี่ยฮะ
มันปล้นดาบทำไม
อุตส่าห์ให้รอบต่อรอง
เฮ้ยโอ้ย
ขโมย ตายได้ด้วยเฮ้ย
ไอ้บ้าเอ้ยโอเคค่ะก็
ชุดนี้ไม่ต้องใส่อันแรกเว้ย
โอเคค่ะ ก็ขอ โปรเจกต์นี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ผู้เข้าแข่งขันคราวหน้าจะเป็นใครแขกรับเชิญเขาได้มาเป็นใครนะคะ ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายน้องสามารถเม้นบอกได้นะคะว่าอยากให้เชิญใครมานะคะ โอ๊ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไอ้พวกบ้าจะมาหลบข้างหลังฉันทำไมเนี่ย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ เย้ พวกเดือย สติกเกอร์ลาย Gibpuri และผองเพื่อน ออกวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ LINE Store มีให้เลือกสะสมมากมายถึงหลายแบบ อย่าลืมมาอุดหนุนและเก็บสะสมกันให้ครบนะคะ